อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีถึงทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีก เช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนบ่ายเลยนะครับผมของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ตรงกับวันจันทร์นั่นเองเนาะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่หายไปสองวันเลยนะครับแอดไม่ว่างที่จะมาลงคลิปให้เนาะก็ขออภัยสมาชิกทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับในวันนี้แอดก็ว่างแล้วนะครับผมพร้อมที่จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเป็นของแท้นะครับย้ำว่าเป็นของแท้นะครับอาจารย์นรารินทร์เลขเด่นบนล่างตักเงินชุดสรุปบนล่าง แอดรินซัง โอซาก้าเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นบนอาจารย์จีบันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของแอดหนุ่มตาคลีเป็นของแท้เนาะในงวดที่ผ่านมานั้นก็ไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ก็จะเป็นเลขวิ่งบน แปด เนาะแล้วก็จะมีชุดฟันธงทั้งหมด หก ประตูด้วยกันนะครับไปกลับ หก ประตูเนาะก็จะเป็น ศูนย์แปดเก้า นะครับแล้วก็ชุดเบิ้ลให้มาที่ หนึ่งหนึ่งแปด สองสองแปด หกหกแปด และก็ เก้าแปดแปด นะครับชุดรองจะมี ศูนย์หกแปด ห้าสองแปด และก็ หกหนึ่งแปด เนาะนะครับผมก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มตาคลีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า เจ็ดเก้า เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะมีสิบอ่าก็จะเป็นสิบเลขขายดีนะครับก็จะมี แปดเก้า หกสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง แปดห้า หนึ่งศูนย์ ห้าหก สองหก ห้าเก้า และก็ หกเก้า ในงวดนี้นะครับสามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับล่างแอดสตางค์เนาะนะครับผมซึ่งในงวดที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นเลขดับล่างหนึ่งสลักออกล่างเก้าเจ็ดก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่นะครับจะเป็นดับล่างหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับสมาชิกก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างแอดสตางค์ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขชุดล่างแอดกุหลาบสีม่วงเนาะในงวดที่ผ่านมาชุดนี้ไม่เข้าในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่จะเป็นเลขวิ่งล่างแปดตัวเดียวนะครับแล้วก็ให้มาที่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า และก็ แปดเก้า เนาะสี่ชุดด้วยกันในงวดนี้ชุดล่างนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างแอดกุหลาบสีม่วงด้วยเนาะก็รอชุดบนนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าคู่โต๊ดบนจะเป็นศูนย์สามเนาะสลากออกบนสามศูนย์เจ็ดนั่นเองในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีคู่โต๊ดบนสองสี่ สองหก สองแปด สี่หก สี่แปด และก็สี่หนึ่งเนาะ อ่ะก็เป็นคู่โต๊ดบนของอาจารย์เสือคิมในงวดนี้นะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์เสือคิมเช่นกันในงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต้มรวมบนจะเป็นอ่าศูนย์เนาะสลักออกบนสามศูนย์เจ็ดนั่นเองในงวดนี้ ก็จะเป็นอ่าแต้มรวมบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็หาเลขดับแต้มรวมบนมาลองตัดกันดูนะครับเผื่อจะน้อยชุดลงเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองชุดนี้อาจารย์เสือคิมชากังราวด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของโครงสร้างสองตัวบนล่างแอดสนโพดำเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับผมเจ้านี้ก็ให้เข้านะครับให้เข้าอ่าเจ็ดเก้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะมีทั้งหมดก็ให้มาตามนี้เลยนะครับทั้งหมด สามสิบ ชุดด้วยกันเนาะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับตั้งแต่ ศูนย์หนึ่ง จนถึง สี่เจ็ด นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากโครงสร้าง สอง ตัวบนล่างแอดสนโพดำด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดโครงสร้าง สาม ตัวบนแอดสนโพดำเนาะนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สิบสาม ชุดด้วยกันก็ให้มาตามนี้เลยนะครับก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์ท่านนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของ แอดเมลเนาะในงวดที่ผ่านมาเจ้านี้ก็ให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งบน สาม เท่านั้นนะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง สอง ตัวเดียวนะครับแล้วก็ให้มาที่ สองสี่ สองห้า สองหก เก้าสอง แล้วก็ สองศูนย์ ที่เป็นชุด สอง ตัวบนล่างในงวดนี้เหมือนกันนะครับก็ใครที่ชอบอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามา เก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแมวแมวด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของลุงแป้นเนาะซึ่งลุงแป้นนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ก็จะเป็นเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันเนาะที่ให้มาจะมี แปดสามหนึ่ง สามสามห้า และก็ เก้าสามเก้า นะครับชุด สอง ตัวก็จะมี สามหนึ่ง แปดหก สามสี่ และก็ สี่ศูนย์ นะครับก็ใครที่ชอบสามารถที่จะมาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากลุงแป้นด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของอ้ายหมายสอพิมพะเนาะซึ่งเจ้านี้อาจารย์ท่านนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งบนล่าง เจ็ด นะครับและนอกจากนี้ให้เข้าชุดเน้น เจ็ดศูนย์ นะครับเป็น เจ็ดศูนย์ ตัวกลับของ สอง ตัวบนเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะมีเลขวิ่งบนล่างไปที่ แปด แล้วก็ เก้า นะครับชุดเน้นจะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็ แปดสาม เนาะชุดกันให้มาที่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม จัดหนักไปที่ แปดสอง แล้วก็ แปดสาม ในงวดนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอ้ายหมายสอพิมพะด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยคุณป้าเวียงพิงเนาะก็เป็นอีกข้อมูลอีกอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีหลายคนถามหากันมาเยอะมากนะครับก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมาเจ้านี้นะครับผมก็ให้เข้านะครับให้เข้าหลักร้อยจะเป็นสามสลับออกบนสามศูนย์เจ็ดนะครับผมในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ก็จะมี เลขเด่นหลักร้อยบนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็สี่เนาะถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปก็ลองไปหาเลขดับบนหรือว่าเลขดับหลักร้อยมาลองตัดกันดูนะครับผมเผื่อมีโชคกันในงวดนี้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักร้อยบนคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของอาจารย์นรารินทร์นะครับในงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้ไม่ผ่านเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่เนาะก็จะมีเลขวิ่ง ล่างแปดแล้วก็หกนะครับเลขวิ่งบนจะมีสองแล้วก็แปดเนาะชุดล่างให้มาที่แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด หกสาม หกสี่และก็หกเจ็ดนะครับชุดบนจะมีสองสาม สองหก สองศูนย์ แปดสาม แปดหกและก็แปดศูนย์ในงวดนี้ส่วนชุดสามตัวก็ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่ชอบก็สามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์นรารินทร์ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของอ่าชุดสรุปบนล่างหรือว่า สูตรหวยไทยแอดรินซัง โอซาก้านะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดสามตัวเจ็ดสามศูนย์เป็นชุดสามตัวโต๊ดเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าศูนย์เจ็ด สองตัวบนตรงๆเช่นกันในงวดหน้าก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่เนาะก็จะมีชุดสามตัวทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันที่ให้มาจะมีสามหกหก สามหกเจ็ด สี่หกหกและก็สี่หกเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีชุดเน้นหกเจ็ดและก็หกสี่เนาะชุดสองตัวในงวดนี้นะครับชุดรองจะมีหกสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามสี่ หกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดดินซังโอซาก้าด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีที่เจ็ดเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดกันศูนย์เจ็ด สองตัวบนตรงๆนะครับผมในงวดนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะเป็นเลขวิ่งบน สี่ นะครับแล้วก็จะมีชุด สาม ตัวที่เป็นชุดเน้นในงวดนี้ให้มาที่ ศูนย์แปดสี่ ชุดเดียวนะครับตัดได้ แปดสี่ แปดศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ เนาะแล้วก็ชุดรองให้มาที่ ห้าห้าหนึ่ง นะครับ แปดสามห้า แปดห้าหนึ่ง และก็ แปดห้าเจ็ด นะครับส่วนชุดล่างจะเป็นเลขวิ่งล่าง แปด นะครับแล้วก็ให้มาที่ แปดสาม แล้วก็ แปดหนึ่ง ที่เป็นชุด สอง ตัวล่างในงวดนี้ด้วยนะครับชุดกันให้มาที่ หนึ่งห้า สองห้า สี่สี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับสามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนล่างตักเงินนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่ครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะเป็นเลขเด่นบนล่าง หก แล้วก็ ศูนย์ ไม่ปักหลักนะครับสมาชิกก็ถ้าชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างตักเงินด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนเนาะเลขเด่นบนหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยอาจารย์จีบันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าทั้งชุดสีฟ้าและให้เข้าทั้งชุดสีเหลืองเลยครับก็ให้เข้าสาม เจ็ดแล้วก็ศูนย์เนาะทั้งสองชุดนะครับก็ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะเป็นชุดสีเหลืองจะมีเลขเด่นบน แปด หนึ่ง แล้วก็ สี่ นะครับแล้วก็ชุดสีฟ้าก็จะเป็นเลขเด่นบน สาม แปด แล้วก็ ห้า เนาะซึ่งทั้งสองชุดนี้นะครับผมก็ให้ชน แปด ตัวเดียวนะครับเป็นเลขเด่นในงวดนี้ก็ มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยใครที่ติดตามอยู่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนอาจารย์จีบันทั้งสองชุดนี้ทั้งสองสีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าใครตามของอาจารย์ท่านนี้เนาะก็เข้าเลขวิ่งบนล่างเจ็ดนะครับและนอกจากนี้ถ้าใครตัดเล่นชุดสองตัวนะครับให้เข้าส่วนเจ็ด สองตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างเจ็ดแล้วก็หกให้มาตัวเดิมเลยนะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอออกไปเลยเนาะนะครับแล้วก็จะมีชุดชอบชอบส่วนตัวที่ให้มาเป็นชุดสามตัวนะครับทั้งหมดห้าชุดด้วยกันก็จะมีสอง หกแปด สองหกหก สามหกเจ็ด สองห้าหก และก็เจ็ดหกสี่นะครับทั้งหมดห้าชุดด้วยกันเนาะก็ตัดเล่นชุดสองตัวได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ